อ่า แต่เรื่องจริงที่เกิด แต่เรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ฉลองวันเกิดล่วงหน้าไปเลยพรุ่งนี้วันเกิดปีนี้เป็นไงบ้างพี
ใช่ครับผม วันเกิดปีนี้ใช่ไหมครับ ก็เอาจริงๆก็ก็คล้ายๆกับทุกปีเนี่ยแหละครับผมก็วันเกิดปีนี้ก็ไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรไว้มากอะไรอย่างงี้ก็ก็
อ่า
happy ครับผมก็ใช้เวลากับแบบเพื่อนๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วมี plan อะไรบ้างนอกจากเพื่อนๆที่บ้านไปทำบุญหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็ที่จริงมีมี plan ไว้ไปทำบุญครับผมแต่อาจจะไม่ได้ไปวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
อืม
plan ไปทำบุญกับที่บ้านด้วยครับ
อืม
มีหวังของขวัญของใครเป็นพิเศษ
อุ๊ย หวังอะไรได้อ่ะ พี่จะหวังอะไรได้เนี่ย
ลองพูดลอยๆสิ
ก็แบบ
เมื่อเมื่อกี้เขาตอบไปแล้วนะ
มันเก่าแล้วไง
เมื่อกี้ นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกครับผมค่ะก็ถ้าถ้าถ้าได้ก็ดีไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เขาบอกอาจจะเขาจะนั่งถัดเน็ตติ้งให้
เขาจะถัดนิตินให้หรอเขาคือใครเนี่ยพี่หนุ่ม
ใช่ บิวกิน
อุ้ย ก็จริงๆจริงๆก็ไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรซื้ออะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็จริงๆก็ happy birthday กันมาตั้งหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมของขวัญไม่ได้สำคัญหรอกครับจริงๆมันอยู่ที่ว่า เออเราเราเราสองคนเอ่อ ทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขมากกว่าครับ
แล้วเรามีอ้อน ๆ อ้อน ๆ ไหมคะ แบบอยากจะสักอย่างหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เอ่ยกับเขา
ไม่อยากก็นี่ไงก็เนี่ยแบบมันเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
น้ำมันไม่ชัดแล้วไงใช่ไหม
มันไม่ชัดอย่างเงี้ยมันเออมันเจ็บหูแล้ว
เขาไม่เล่นแสง
อ๋อ
ด้วย
โอเค
ไม่คาดหวังแต่ตั้งตารอ
อา
ครับผม
เขาบอกว่าอาจจะเป็นของที่แบบว่ามีความหมายอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเหมาะกับตัวพีพี
ไม่รู้เลยเอาจริงๆพี่เดาเดาเดาไม่ออกเหมือนกันครับผมว่าเขาจะซื้ออะไรให้อะไรเงี้ยแต่อะไรก็ได้จริงๆอะไรซื้อซื้ออะไรก็ได้ครับผมไม่ซื้อก็ได้ก็ เอ่อทำตัวน่ารักน่ารักก็พอเออ
อื ม
แต่ที่แน่ๆเร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์ร่วมกันงาน fan meet ที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ
เป็นไป เป็นงาน fan meet คู่ครั้งแรกของเราสองคน
ใช่ครับผมเป็นงาน fan meet คู่ครั้งแรกเลยครับผมก็ไป
อืม สามเมือง
สามเมืองครับก็จะมีเอ่อจาการ์ตาฮ่องกงแล้วก็ไทเปนะครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ที่ทำงานคู่กันด้วยครับที่ที่เป็น
อืม อ่า
fan meeting คู่ด้วยครับผมก็วันหรือว่าสถานที่อะไรต่างๆเนี้ยก็สามารถไปเอ่อติดตามได้นะครับผมที่
ใช่
Billkin Entertainment แล้วก็ พี พี กฤษฏ์ Entertainment ด้วยครับ
ทีนี้เขาหลายคนเลยสงสัยว่าเอ๊ะการที่เกิดเปิด fan meet meeting คู่ครั้งแรกทำไมไม่เลือกเปิดที่ประเทศไทยทำไมไปเลือกเปิดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็จริงๆจริงๆมีจะมีหลาย phase ครับผมอันนี้คือ
อ่า
phase หนึ่งที่ที่เราจะทำกันครับผมแต่ก็จะมีอีกหลายๆ phase เลยหลายๆประเทศด้วยครับผมก็ก็เดี๋ยวรอรอติดตามกันครับผม
แต่ว่าคนไทยก็มีสิทธิ์ลุ้น
อย่างมาที่อย่างที่ประเทศไทย
ที่เมืองไทยก็ก็มีครับผมก็ก็ให้ทุกคนรอติดตามครับคิวบิวกิ้นเขาไม่ได้ไง
อา ความจริงเปิดเผย
ความจริงเปิดเผยแล้วคิวบิวกิ้นเขาไม่ได้
แต่จริงๆเราตั้งใจไหมพี่กับการจะมีโปรเจกต์กับพีบิวกิ้น fan meet ที่เมืองไทย
ตั้งใจนะครับ ตั้งใจจริงๆ ทุกๆผลงานตัวพีเองแล้วก็ตัวบิวกิ้นเองเนี่ยพยายามทำการบ้านกันหนักมากๆครับผมแล้วก็พยายามจะตั้งใจกับทุกๆโปรเจกต์เลยไม่ว่าจะเป็นของบิวกิ้นเดี่ยวของพี่เดี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามจะทำมันออกมาให้ให้ดีที่สุดละกันครับ
แต่จริงๆแฟนคลับชาวไทยค่อนข้างจะเรียกร้องพอสมควรเรียกร้องมาตลอดเลยกับเรื่อง fan meet คู่
มีมีมีครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามละกัน แล้วก็จริงๆ พยายามจะเคลียร์งานกันอยู่ให้ให้คิวมัน match กันด้วยครับผมจะได้จัดที่ประเทศไทยที่นี่ด้วยครับ
หลายคนแบบโฟกัสว่าขนาด fan meet เดี่ยวของพีพียังอลังการยิ่งใหญ่ขนาดนั้นถ้าคู่มันจะระดับไหนมันจะเป็นระดับโลกเลยไหม
มันมันก็จริงๆพี่ว่าด้วยด้วยด้วยงานพี่อย่างเงี้ยมันก็แอบจะแอบจัดเป็นแบบกึ่งกึ่งคอนเสิร์ตด้วยอย่างงี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่างาน fan meeting ครั้งเนี้ยก็จะเป็น fan meeting ที่ดูเป็น fan meeting มากขึ้นครับผมก็จะเป็น fan meeting จริง ๆ เลยครับอืม
ความพิเศษของเราเราแบบจะลอยลงมาหาแฟนๆเลยไหม
พี่ว่าพี่จะโรยตัวจากเครื่องบิน พายาว สิบสอง เมตร ไม่ใช่ ก็จริงๆก็ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับผมอยากอยากให้ทุกคนรอไปดูในเซอร์ไพรส์ในงานกันมากกว่าครับ
แฟนคลับชาวไทยเตรียมตีตั๋วเครื่องบินไปดูต่างประเทศแล้วนะ
ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ครับผม ก็จริง ๆ จะพยายามจัดให้ได้มากที่สุดครับผม ก็เดี๋ยวรอรอดูคิวรอดูทุกอย่างด้วยครับ
งั้นพี่รบกวนอีกเรื่องหนึ่งโปรเจกต์ดีที่ต้องอ่าพี่อาจจะออกมาอธิบายแล้วแหละแต่ว่าเอออยากจะฟังจากปากพีอีกทีนึงว่าเออสุดท้ายที่จะต้องหยุดไปเป็นเพราะอะไรกันแน่
ครับ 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 ได้ครับ ก็จริงๆ อย่างอย่างที่บอกไปในในคลิปแล้วก็ทางแถลงของทาง จี ดี เอช เลยครับผมก็จริงๆ มันมีปัจจัยหลายอย่างมากๆนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ไม่ว่าจะเอ่อเรื่องทางกายภาพด้วยทางสภาพจิตใจของพีด้วย แล้วก็จริง ๆ มีรวมถึงเอ่อฤดูกาลด้วยครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าจริงๆ แล้วโปรเจกต์เนี้ยมันขึ้นอยู่กับผลไม้ด้วยที่ที่ที่เราที่เราถือออกมาอะไรอย่างเงี้ยในวันวันนั้นครับผมจริงๆมันเรื่องของฤดูกาลด้วยพอเราต้องเลื่อนมันอาจจะต้องเลื่อนไป ไปยาวเลยอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจคุยกันมากกว่าครับผมว่าเออเราระงับสิ่งนี้ไว้ก่อนดีกว่าไหมอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่ามันมีคิวมันไม่ใช่คิวพีคนเดียวด้วยมันมีคิวพี่ๆทีมงานด้วยพี่ๆทีมนักแสดงคนอื่นด้วยครับผมอืม
กระแสเสียดายผลงานชิ้นนี้ของพีพีกระหึ่มพอสมควรความรู้สึกเราเป็นไงบ้างหลายคนแบบว่าเออเสียดายแล้วมีทั้งเสียดายและมีทั้งเข้ามา
ครับ
support พีพีในในเรื่องนี้
ครับเสียดายไหมจริงๆพี่เสียดายนะครับแล้วก็จริงๆก็เสียใจด้วยจริงๆไม่รู้ว่าทุกคนคาดหวังแล้วก็ทุกคนตั้งใจรอตั้งตารอกับกับสิ่งนี้มากตัวพี่เองก็เหมือนกันนะครับผมตั้งแต่แรกๆแล้วที่ตัวพี่บอสเขาติดต่อพี่มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจริงๆสิ่งเนี้ยเราคุยกันมาประมาณปีกว่าแล้วครับแล้วก็เลยเลยเกิดมาเป็นตรงนี้ขึ้นได้รับการ confirm เมื่อประมาณพฤศจิกาที่ผ่านมาครับผมตัวพี่เองพี่ก็เสียดายแน่นอนครับแล้วก็เสียใจที่ทำให้แฟนๆอาจจะบางแฟนๆบางคนอาจจะเออผิดหวังด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเหมือนเขาก็ตั้งตารอตรงนี้เหมือนกันตัวเราพีเองพี่ก็เสียใจจริงๆครับ
แต่กระแส support เราก็มาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะกับเออช่วย
ครับ
support เราในการในเรื่องของการทำงาน
ดีใจครับ อืมจริงๆดีใจครับดีใจมากๆที่แบบเหมือนแฟนๆทุกคนแบบให้การ support พี่มากๆนะครับผมแล้วก็จริงๆแบบให้เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแหละมันก็เป็นเป็นก็เป็นช่วงเวลาที่ยากของพี่เหมือนกันครับผมก็มีเขาเวลาเรากดเข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยมีเขาให้คอยให้กำลังใจมีเขาคอย support เราอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราเรา เออมันมันช่วยเราจริงๆนะมันก็ทำให้เราแบบหาย fail หาย down ขึ้นมาจริงๆครับผมก็ ขอโทษแล้วกันขอโทษแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ที่ที่สิ่งนี้อาจจะ อาจจะถูกระงับไปก่อนนะครับผมยังไม่ได้เกิดขึ้นครับ
โอเคเนาะ โอเคละ มีอะไรอีกไหมฮะ
ได้ยินเสร็จ
แต่ว่าเหมือนอีกฝั่งหนึ่งก็คือบอกว่าจะมีการเลื่อนอาจจะเป็นปลายปีหรือว่าต้นปีหน้านี้ยังไงคะได้มีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
เอ่อจริงๆการเลื่อน สิ่งนี้พี่พี่ยังไม่ได้รับรู้นะครับผมจริงๆสิ่งนี้มันเป็นการตัดสินใจของทางทีม production ด้วยแล้วก็เป็นทางของทางผู้กำกับด้วยครับผมแล้วก็ เอ่อทางทีมเขียนบทอะไรต่างๆนี้ด้วยครับก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามา เราดูกันอีกทีว่าจริงๆแล้วมัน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 จะเป็นยังไงครับ
คือยังไม่ยังไม่ได้มีบทสรุปที่แน่นอนออกมาณตอนนี้
ก็ยังยังยังไม่ได้มีการ confirm อะไรออกมาให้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 พีแน่จะแน่นอนครับ
เดี๋ยวเราติดตามฟังเนาะ
ก็เดี๋ยวรอรอรอติดตามแล้วกันครับผมว่าเขาจะเปิดมาในในแบบไหนหรืออะไรยังไงเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
พีพี
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ